สวัสดีครับ เฮ้ย อ๋อนึกว่าลืมเปิดไมค์นะครับ เนื่องจากว่ามีบางคนเนี่ยมาบอกผมว่า ไม่เคยเห็นพี่เอกเล่นเกมยิงปืนมันๆเลยเกม FPS ยิงกันตูดขาดขี้กระเซ็นอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นเลยนะครับ ซึ่งผมเห็นด้วยครับแม่ง <laughs> ช่วงนี้นี่เกมแต่ละเกมที่เล่นนี่เน้นไปทางยิงผียิงอะไรล่าผีล่าหอยอะไรลักหนาไม่รู้ครับSuicide Mission นี่น่าจะเป็นระดับความยากนะครับ อันนี้สำหรับผู้เล่นชั้นสูงเท่านั้น โอ้ มันไม่ได้หรอกครับ ต้องเลือกอันนี้แหละครับ ใส่มาอย่างนี้ถือว่าท้าทายกันชัดๆนะสำหรับในเรื่องเกมนี้เนี่ย เฮ้ย มาถึงเอาเลยเหรอ โอ้ มาถึงขับฮอเลย เกมนี้เนี่ยได้ยินมาว่านอกจากความมันในการยิงกันแล้วเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเนื้อเรื่องครับ ซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกเกมนี้มาเพราะเนื้อเรื่องนี่แหละครับ ส่วนเนื้อเรื่องมันจะดียังไงผมคงบอกไม่ได้เพราะผมไม่ได้อ่านมา ตอนนี้กำลังจับจ้องอยู่กับการอ้าว จอดับเลย เอา ไอเราก็นึกว่าเป็นคันเป็นฮอคันเมื่อกี้ โอ้ลำอุ้ยเอาแล้วได้เวลามันกระสุนมีไม่จำกัดฉะนั้นยิงยิงกระไส้ขาดยิงโอ้ยโอ้มา present ตอนนี้เลย 2K เกมเลยครับ มา present ตอนกำลังยิงไงนะ โอ้มันไม่ได้หรอกครับยิงเมื่อไหร่มันจะระเบิดวะ เอาไปยังไม่หมดอีกยังไม่หมดก็มายังไม่หมดก็มายิงยิงหน้าสั่นหน้าสั่นเลยทำไมมันขับไม่ได้เร็วกว่านี้วะ อดัมบ่นเอาคนขับชื่ออดัมเหรอแล้วเราชื่ออะไรครับอดัมบอกเฮ้ย ทำไมฮอพวกนี้มันขับเร็วกว่าเราวะ ฮะ ยิงยิงโอ้โหเฮ้ยชนเสาเฮ้ยเสาลงเสาหล่นแล้วอย่า ยังไม่ได้มีลูกเลยยังไม่ได้มีลูกมีเมียเลยโอ้โหวอล์ก อ๋อเราชื่อวอลเกอร์ โอเคครับยิง ยิงที่คนกระเด็นตกฮอเลยมันยิงคนขับไม่ได้วะ พังยิงแผงโซล่าเซลล์ยิงหมด จะอยู่ไหนวะเนี่ยทำไมเมืองแม่ง เต็มไปด้วยพายุ โอ้ยยังอยู่อีกเหรอ โอ้แม่งมาอีกบานเลยครับแล้วทำไมเลือดมันสาดเต็มจอใครแม่งยิงใครแม่งหลอยยิงฮะมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมยังมีอีกเหรอยังมีอีกกูยิงอีกยิงหางแม่งเลยยิงหางโอ้ยิง ยิงไปยิงไปพัด ระเบิดระเบิดโอ้โหมันเล่นกับ walker อย่างนี้ไม่ได้เหรอครับ Sandstorm เอ้ยพายุทรายอยู่ข้างหน้าเราต้องไปออกจากที่นี่ไปไม่ได้อีหาพวกนี้มันไล่ตามอยู่ งั้นเราก็เข้าไปเลยเข้าไปในพายุนะ ใช่โอ้โหมึงจะขับเข้าพายุ ชิบหายแล้ว ขับเข้าพายุทรายเนี่ยอ้าว ทำไมมัน slow วะเฮ้ยชนระวัง บอกแล้วเตือนแล้วให้ระวังไม่ระวังผมไม่ขับลงพายุทรายจริงด้วยครับ โอ้ชิบหายแล้วลงมาอย่างนี้จะรอดไหมเฮ้ยอะไรบินมา <gasps> เงียบเลย โดนฮอพุ่งมาชนที่ยืนขึ้นเลยเนี่ย โอ้มีก่อนหน้านี้ด้วยครับแสดงว่าฉากเมื่อกี้เป็นฉากสุดท้ายที่เราตายห่ากันหมดยกทีมฉะนั้นเลิกเล่นแล้วทุย ไม่ได้หรอกครับเราต้องติดตามเนื้อเรื่อง ใครเขานอนวะ
Is John Conrad the greatest man I ever served with?
จอห์นคอนเนอร์ไม่ใช่จอห์นคอนราดคิดว่าเขาเป็นคน ที่ดีไหม
I don't know.
ฉันไม่รู้อ้าวแม่ง <laughs> พูด เองตอบเอง
There was this one time in Kabul when I dragged my bleeding carcass half a mile to an evac chopper.
มีอยู่ ครั้งหนึ่ง in คาบูล in กาลาบูล เขาได้เคยช่วยลากตัวฉันที่กำลังเจ็บไปที่ chopper
So maybe I'm biased.
ไปที่เฮลิคอปเตอร์
But the facts don't lie.
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
The man's a fucking hero.
ผู้ชายคนนี้แม่งฮีโร่จริงเหรอ จอห์นคอนราดเนี่ยนะจอห์นคอนเนอร์ เนี่ย
Remember when the first storms hit Dubai?
จำ พายุแรกที่ดูไบได้ไหม
You're probably all safe and sound at home watching TV.
พวกเองน่าจะปลอดภัยแล้วกลับมาดูทีวีอยู่ที่บ้าน
Well, Conrad was leading the damn 33rd out of Afghanistan.
คอนเนอร์ คอนราดฉันชอบไป เรียกคอนเนอร์ตลอดเลย
Instead of coming home, he volunteered his entire battalion to help with the evac.
คอนราด นำทีม 33อาสา ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตโอ้โห
Bet all you did was send a check.
เป็นคนดีอะเนี่ย
Rumor is Conrad was ordered to abandon the city.
มัน บันไดมันสวยจังวะบันไดแก้วเนี่ย เยดมีปืนด้วยเจอปืนแล้วคอน
He defied that order, and the 33rd stood with him.
ราด ยิงตัวตาย ไอ้ค
Now, the official story is still hazy about what happened next.
นนี้ใช่คอนราดหรือเปล่าวะ
All we know for sure is that the storms got worse.
เขาเป็น ใครวะเนี่ย ถือกาแฟด้วย
Much worse.
ไอ้ดูไบนี่มันมีพายุทรายอยู่อะ
Last thing we heard out of Dubai was that Conrad was leading a caravan of survivors out of the city.
ดู ฉาก ก็เป็นสีส้มหมดเลย ครับ แล้วตรงนี้ก็ต้องเป็นดูไบดิ
That was 6 months ago.
6 เดือนก่อนนั่นแหละ นี่ดูไบจริงๆด้วยครับ
Then, 2 weeks ago,
สรุปว่า6 เดือนก่อนเนี่ย
we picked up this transmission.
คอนราดจอห์นคอนราดนำทีม33มาช่วยเหลือผู้อพยพที่ดูไบครับ แล้วก็ตอนนี้ขาดการติดต่อไปเฮ้ยนี่อะไรเสียงวิทยุ นี่คือพันเอก จอห์นคอนราด เรามาช่วยเหลือที่ดูไบแต่ว่า mission fail เราล้มเหลวจำนวนผู้ยอดผู้เสียชีวิตเยอะมากอ้าว แล้วก็2 อาทิตย์ก่อนเมื่อกี้นี้ที่อ่านทัน2 อาทิตย์ก่อนเราได้ ส่งทีมมา3 คนเหรอ ได้ข่า
Hey, Cap.
วว่าส่งเฮ้ยกัปตันวอลเกอร์
Captain Walker.
What is it, Lugo?
ว่าไงลู โก้
Got a situation, sir.
สถานการณ์รายงานสถานการณ์
Mission critical?
No, sir.
ไป
Then take it up the chain, Sergeant.
มึงมารายงานสถานการณ์อะไรตอนนี้
Roger that.
รู้สึกว่าจะส่งทีม เดลต้ามา 3 คนครับ
Lieutenant Adams.
I hear you, Sergeant.
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเราก็เล่นเป็นวอล
What's your status?
เกอร์
Status is chafed, sir.
หมอนี่หรือเปล่าวะ
You say chafe, Sergeant?
นะ ทำไมวอลเกอร์ หน้าเหมือนจอห์นคอน
Yes, sir.
เนอร์
A local airborne insurgency has infiltrated the U.S.
โอ้โห
zone designated as my pants.
จำได้ว่าบนเฮลิคอปเตอร์เมื่อกี้นี้เสื้
Sir.
<laughs> Shut up,
อผ้านี่ขาดหมดแล้วใช่ไหม
jackass.
จำได้ว่าแขนขาดแขน เสื้อครับ
Gentlemen, welcome to Dubai.
ยินดีต้อนรับสู่ดูไบ
Yep. It's still dead.
โอ้เหมือนเมืองร้างเลยเนี่ย
Yet to be seen, Sergeant.
ยังไม่ได้เห็นหรอกจ่า ยังไม่เห็นนะ
You got a lock on that transmission?
แล้วคนไหนชื่ออดัม วะ
Yes, sir. About 800 yards away.
ไอฝั่ง นู้นไอขาวๆฝั่ง
Then we're 800 yards away from seeing who's more full of shit.
นู้นน่าจะชื่อ ลูโก้ครับจ่าลูโก้
You or Intel.
ส่วนใน อดัม
Wow. If I wasn't a hardened killing machine,
หมวดปะวะ มันเป็นหมวดต้อง LT มันย่อจากอะไร วะ
I might have hurt.
ร้อยโทวะ ร้อยโทอดัม เราเป็นอะไรเราเป็นร้อยเอกเราเป็น captain ทำไมธงมันกลับด้านวะ เจสมี special guest HEARTROCKER ด้วย โอ้โห สุดยอด เราเป็น special guest นี่เองครับ เจดโลกจะได้จารึก
All right, remember, this place has been designated a no man's land, which means we're not supposed to be here, so let's do this by the books, okay?
HEARTROCKER ได้เล่น Spec Ops ไปที่ดู ไบ เดิน spacebar เอ้ย ปืนลั่น <laughs> โทษนึกว่ายิงไม่ได้
Okay, grab some cover.
โอ้โห ดีนะซอมบี้ไม่มา เอาคนละเกม cover spacebar เอา spacebar นี่ได้ทั้งวิ่งทั้ง
Now check your sights. Any movement?
cover เลยครับ
Nah, we're clear.
ไปต่อ left shift
Good.
ฮึเออเอาใหม่เอาใหม่โชว์โชว์โชว์ left shift เอามันปีนไม่ได้ โถ่เอ้ย
What happens in Dubai stays in Dubai.
ฮึ อือฮึ left shift เอา
Come on,
left shift ทำไมปืนกระแทกวะ
let's just find a way down.
เอาละหาทางลง มึงไปหา <laughs> ใช้กูอีกแล้วเองต้องหาทางลงไปข้างล่างครับ ข้างล่าง ลงไงวะ มีปีกแถวนี้ปะแล้วใส่ปีกแล้วบินลงไป น่าจะได้ครับ เดี๋ยวหาปีกก่อน ทุย ลงยังไง spacebar ยุทธอ๋อ นี่นี่เองครับ ไป
We
ลงไปเลย อุ้ย โอ้โหลงทีกระตุกเลย
That's enough, Lugo.
We're just keeping it light, boss.
ไปเลย
Yeah, I don't need light.
เราไม่ต้องการแสงสว่าง
Need you focused on the mission.
เราต้อง ทำตาม mission อุ้ย
What mission? You're basically poking a dead dog with a stick.
ปืนลั่นอีกแล้ว โดนอดัม โดนตูดอ ดัมเต็มๆเลยเมื่อกี้
We have our orders.
โอ้
Locate survivors, the city immediately.
ไม่อ ดัม ไม่ ร้องเลย
Radio command from outside the storm wall.
โอเคกด E กด E เปลี่ยนปืนครับ
Send in the cavalry.
ตอนนี้เรามี 9 มม เอ้ย M9 กับ อะไรวะ ปืน อีกปืนหนึ่งปืนอะไร
Hey, did you guys hear that?
ได้ยินเสียงไหม
You fucking with us?
เสียงอะไร
I am hurt that you'd even ask.
Ain't nobody here, man.
ไม่มีใครวะ
Sounds like the transmission.
โอ้ มันตายกัน
Huh.
โอ้โห
I could have sworn I heard somebody.
น่าจะเป็นเมืองแห้งแล้งนะขาดน้ำ
Come on, let's just get this over with.
ตายกันแต่ละคนแห้งตายกันทั้งนั้นเลยเนี่ย ฉากก็ใช้ได้เนี่ย ฉากสีส้มเนี่ยครับ เกมนี้เขาได้กี่คะแนนวะครับ
Hey!
เราต้องดูที่เนื้อเรื่อง ก่อนตอนนี้
Anyone out there?
เพราะว่า ระบบ gameplay นี่ยัง
Tucker says what?
Leave it alone.
ถือว่า
No one's out there.
ธรรมดาอยู่ เอ้ยเราไม่มารีวิวดิ
Then what the fuck are we doing here?
เรามา cast เกมเราอย่านู่นนี่นั่นมาก
Lugo's got a point.
ครับ
Oh, you taking his side now?
เราจะไม่บอกว่ามันดีกว่า Call of Duty ยังไง
When he's right, he's right.
อ้าว เกี่ยวอะไร Call of Duty
Hey, command wants us to look around, we look around.
ลืมไปซะครับ อย่าถือว่า ผมไม่ได้พูดนะครับ
I don't know.
ถือว่าผมไม่ได้พูดอะไรเลย
Sounds like a waste of three stone-cold, ruggedly handsome Delta operators such as ourselves.
เอา ล่ะ เรามีทรีเรามากัน3 คน โอ้ยกระตุกกระตุก Handsome Delta Force Handsome Delta โอ้โห
Think of it as a paid vacation.
มันจะมาชมตัวเองเลย ตอนนี้
Well, for future reference, I prefer my beaches with a 3-to-1 sexy lady dead body ratio.
แล้วมันก็บ้าแล้ว ส่งมา 3 คนเนี่ยครับ ยิงเลยครับ โอ้หัวบี้เลย หัว บี้
Lugo, do you ever actually hear the shit coming out of your mouth?
อย่าพวนนะ อย่าพวน
No, I do not, sir.
ลงมาทางรถเมล์
I find it messes with my rhythm.
อ้าว ทำไมขาขึ้นแม่งระนาบเดียวกัน โอ้วิ่งได้แล้วครับ left control ก้ม ก็ปกติ
You know, it does feel like we're being watched.
เสียงอะไรวะเหมือนเสียงวิทยุ
Yeah.
เฮ้ยใคร
Someone should see how sexy I am.
อยู่แถวนี้บ้าง โชว์ ในการ
This looks like the place.
โชว์การโดดข้ามรั้วฮึ ฮึ ฮึ
Yep.
This is
What we're looking for.
มันไม่มีอะไรมันเท่านี้แล้วโอ้โห gameplay เกมนี้สุดยอดครับ
It's a distress beacon, but it ain't military. Someone built this out of spare parts.
ใครมาตั้งคอมไว้เดี๋ยวนี้ เฮ้ยทำไมมันทราย
Any idea who?
มีรถเมล์แล้วมี ทรายกองอยู่บน
No, not a fucking clue.
รถ ไอ้พวกนี้มันใครวะ
Damn it. Walker,
ยิงทิ้ง
you better come see this.
วอลเกอร์มาดูนี่สิดูอะไรครับนายมีอะไรดูอะดำมีอะไรไม่เล็กไม่เล็กให้ดูเฮ้ยโอ้โห
That's putting it lightly.
นี่อะไรเนี่ย ใครมา ตายอยู่รถ
Body looks fresh.
ศพยังสดๆอยู่เลยเนี่ย
It is. Even worse, he's 33rd.
อ้าวนี่มันทีม 33แล้วใครทำเขาเนี่ย
Who did this?
Probably the same people been ghosting us.
มันน่าจะเป็นคนที่ตามล่าเลยอ้าว
That doesn't answer the question.
ไอ้ข้างหลังเลย
Don't worry.
มันตายอยู่ บน
Think we're about to find out.
รถเมล์ไม่ใช่เหรอวะอะแม่งแกล้งตายนี่หว่าโอ้โหอาวุธครบมือเลย
My name is Captain Martin Walker.
AK เราชื่อแคปเทนมาร์ตินเรามาเพื่อหาผู้รอดชีวิตเราจะมายิงอุ้ยชิบหายปืนลั่นอีกแล้ว
We're looking for survivors.
<laughs> ยิงเลยเหรอโอ้โหไม่ฆ่าไงวะอ้าวกูยิงอะไรโอ้โหยิงที่ทรายถล่มเลยสุดยอดไปลุย Survivor Refugee เป็นผู้รอดชีวิตจากฝุ่นพายุอุ้ยแม่งเยอะเลยเยอะเลยยิงแบบไม่มองยิงหัวแตกปากสั่นยิงที่อ้าวแม่งตายแล้วยิงอยู่หลังรถเหรอหลังรถเหรอไอ้นี่หน้าสั่นหน้าสั่นไม่ได้เหรอครับมึงยิงกูยืนขึ้นเลยกูยืนขึ้นเลยไหนมาอีกดิเฮ้ยโอ้โหมีอีกนะยิงกูนั่งลงเลยนะเฮ้ยเปลี่ยนปืนได้เอ้ยลุกทำไมวะกดเมาส์3เมาส์กลางสั่ง stun stun มัน stun บอกไม่มี mana stun อยู่อะอุ้ยนั่นไงระเบิดแอบเหรอมึงแอบเหรอเคลียร์แล้วโอ้ให้ลูกทีมนำไปก่อนครับเราตามทีหลังเฮ้ยกระตุกกระตุก
Keep moving.
รู้สึกทรายจะเข้าตาเมื่อกี้กระตุกเลยครับเปลี่ยนปืนเป็นไมโคร9 มมไมโครด้วยเอาไปเลยเอาไปเอาอุ้ยกระตุกได้เลยมันอยู่ข้างบนเหรอ
Where's he hiding?
มันอยู่ไหนอยู่ข้างบนอยู่บนบอร์ดทำไงดีคลิกเมาส์3ครั้งสั่งยิงเหรอสั่งยิง
Lugo, take him out.
ลูโก้ยิงแม่งเลย yes sir เอ้ยลูโก้อยู่นี่ลูโก้ snipe โอ้โหแม่นมากไปฮึต่อพวกอยู่ไหนบอกขอให้มาขอให้มาโอ้โหบานยิงด้วยไมโครนี่แหละไมโครล็อกมือขวาล็อกมือเอซ้ายยิงสาดกระจายหน้าสั่นไหมล่ะปากเจอคอย่นคอย่นแน่มึงคอย่นปากเจอหมดยังวะยังไม่หมดมีมาอีกก็ยิงอีกมีอะไรก็ยิงยิงไม่โดนตาย <laughs> อีอดำไอ้ดำเอ้ยยิงแม่นๆหน่อยดิวะ ไอ้ ดำแม่งอยู่ใกล้นู้นไม่ยิงไม่โดนครับ ต่อ เก็บกระสุนกระสุนโอ้โหเยอะจังวะ ฮะทางนี้เหรอ ประตูเปิดเปิดไง left shift left shift มีลิ ใครวะ execute ได้กด left shift ตรงนี้อ๋อนี่ เหยียบคอแม่งเลย
Thought we were rescuing people.
คิดว่าเราจะมาช่วยคนนะเนี่ยที่ไหนมายิงตายห่าหมดเลยเนี่ย อุ้ย
The hell was that?
อะไรวะน่ะ เสียง ระเบิด
I'm picking up a distress call.
ติดต่อพวกเขาสิ
Patch it through.
เร็ว ลูโก้ลูโก้เป็นหน่วย นี่คืออัลฟาเราโดนโจมตีเราถูกล้อมไม่หมดแล้วโอ้โหชิบหายแล้วครับทีม33ได้ยินเสียงร้องด้วยเชี่ยมัดสันตายแล้วเราต้องการความช่วยเหลือ
Lugo, distance.
ลูโก้ไกลแค่ไหน
About 100 yards away.
Let's move.
ร้อยหลาไปครับวิ่งเอ้ยใครยิงใครยิงโอ้โห โอ้ยยิงหน้าสั่นเลยเหรอเนี่ย โอ้ทำไมมึงไม่เลือกยิงไม่เลือกยิงลูโก้มายิงกูทำไมเนี่ยโอ้ fail เลยครับแม่งป้อมปืนแน่เลยโอ้โหมาถึงก็โดนอีกแล้ว เดี๋ยว มันไม่มี ไอ้ที่ cover มาอยู่ตรงนู้นนะครับ รอให้แม่งยิงโหเอ้ยอย่า ก้มก่อนเลยนั่งลงเลยอย่างงี้นั่งลง รอมันหายหน้าเทาอ่ะอันนี้ไม่หน้าแดงกันนี่หน้าเทาเนี่ย โหแม่งยิงหนักมากมึงยิงกูหนักเลยเนี่ยโอ้โหนี่กูผิดอะไรเนี่ยยิงหน้าเมเลยเนี่ย ทำไงดีวะ ยิงตรงนี้แม่ง รู้สึกจะยิงยากครับ แม่งอยู่ของป้อมปืนยิงอีนี่ก่อนเลย แล้วยิงแล้วยิงฝั่งนู้นมา ตายตายปากสั่นปากสั่น โอ้โหแม่งมาอีกบานเลยครับ 3-4 คนข้างหลัง เย็ดเด้ ผมว่าต้องไปยิงใกล้ๆต้องไปยิงใกล้ๆอย่าสไลด์หนอน ต้องอ้อมนะครับ เรามันต้องอ้อมพิยดาแล้วอ้อมพิยดามาทางนี้โอเคเรา พิยดาไปเรื่อย กูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้ว เฮ้ยมึงไม่ต้องใช้ต่อมึงไม่ต้องใช้ต่อของไม่ดีไม่ต้องใช้ต่อ ของดีต้องบอกต่อผมรู้คุณก็ใช้เหรอใช้ตายตายตายเรื่องนู้นครับอีกตัว อีกตัวเอาแม่งยังมีโอ้โหยืนขึ้นโอ้มึงเล่นยืนขึ้นอย่างนี้มา กระแทกหน้ากระแทกหน้าว่าไงครับว่าไงครับ ยิงอัดหน้าครับ
This way.
ทางนี้ โอ้แม่งมีนี่ก็ไม่บอก มีเตาแก๊สตรงนี้โหได้ยิงเนี่ย ยิงไม่ได้ โอเค ทางนี้ครับ นี่เราถึงไหนแล้วเนี่ย นี่ Alpha Patrol ต้องการความช่วยเหลือ มีข้างนอกมีใครอยู่ข้างนอกไหม มีตอบเข้าไปดิครับลูโก้
Alpha, if you can hear me, we're approaching your position.
อัลฟา ถ้าได้ยินแล้วก็เราใกล้ถึงแล้ว โอ้ ขอบคุณมาก แต่ว่ามัสสันน่าจะตายแล้ว มัสสันนี่ใครวะ ใช่ถุงเท้าเอ้ยนั่นมัน
Are you hurt?
คาสันนี่หว่า
Is anyone else with you?
โอ้ มีใครอยู่ตรงนั้นบ้าง มี4คนเราโอเค แต่ว่ากระสุนใกล้หมดแล้ว คง ต่อต้านพวกมันไม่ได้นานมาก
Okay, stay cool.
ใจเย็นไว้เราใกล้ถึงแล้ว
We're almost there.
ไปครับ เราเป็นฮีโร่ เราไปช่วย ทีมคาสัน
What do we got?
Our guys are pinned down in the fuselage.
We ain't been spotted yet.
อยู่ตรงไหนครับ
Might want to equip silencers.
เราต้อง ใส่ silen equip silen ได้ด้วยเหรออุ้ย
Good call.
ใส่ที่เก็บเสียงครับ กด C เยี่ยม ยิงอัดยิงแบบเงียบๆ เงียบๆมันกำลังยิง
Hostile down. Target eliminated.
อ๋อ มันอยู่ในเครื่องบินเหรอวะ <coughs> ทีมถุงเท้านักเรียนคาสันอยู่บน เอ้ย อะไร วิ่งเหรอ วิ่ง เอายิงไม่ได้แล้ว ติดมุม <laughs> ติดมุม โอ้โห เฮ้ย ยิง อย่ายิง อย่ายิงเฮ้ยทำไมมัน cover ไม่ได้วะ โอ้ยบังคับยากมาก ยังไม่ชินครับ ยังไม่ชินครับ รอเล่นไปได้สัก20 นาทีก่อนอาจจะชินก็ได้ครับ อย่า โอ้โห เก็บ AK ได้ หลบก่อนเบย โอ้โห อยู่บนปีกเครื่องบินนี่บานเลยครับ ไปหลบตรงนู้นก่อน ต้องเข้าใกล้กว่านี้ ไม่งั้นไม่ยิงไม่ได้ ไม่งั้นมันยิงไม่ได้ แม่งไกลว่ะ ปืนนี้มันไม่ได้ยิงระยะไกลไม่ได้เลยหมดยังวะ ยังไม่อยู่นิ่งๆ นิ่งๆเดี๋ยวมันจะเดินไปเดินมายิงไข่ยิงไข่ยิงไข่แตกไข่แตก เฮ้ย ไปครับฝั่งนู้น หลบก่อน ทำไมมันไม่สไลด์วะทำไมมันเล็งกูคนเดียว <laughs> ไอ้ที่เหลือไปไหนยิงแบบไม่มอง เอายิงไม่โดนชิบหายเลือดจะหมด สั่งลูโก้ลูโก้ยิงเร็วลูโก้ยิงยังโอ้ควัก snipe มาแล้ว ยิง ยิงที่เปลี่ยนปืนเลย ไปยืนขึ้นยืนขึ้นแล้วไอ้ชิบหายหลบก่อน มียังมีอีก ตายตายหลบหลังแอนหลังแอนยังมาอีกยังไม่เข็ดอ่ะเอาชิบหายกระสุนหมดยิงเพลิน โอ้ยิงเพลินนะกระสุนหมดเลยครับเหลือแต่ไอ้ไมโคร MCA 1เราหมดแล้วอ่ะชิบหายแล้วครับ ต้องใช้ก็ได้อุ้ยกระตุกกระตุกเฮ้ยอยู่นี่เฮ้ยชิบหายใครยิงวะ ยิงเพื่อนกูยิงเพื่อนกูฮะยิงเพื่อนกู ชิบหายตายห่าแล้วครับ คนนี้เขาทีมเราเนี่ยเฮ้ย shotgun shotgun อยู่ไม่ได้ต้องเก็บ9 นัด9 นัดรวมกับที่มีอยู่เป็นเอ้ยโอ้มึงหลบมึงหลบเหรอหลบเหรอยืนขึ้นเลยยืนขึ้นเฮ้ยจะถึงแล้วนี่มาอีก40 กว่าเมตรครับ มีใครอยู่วะ มันยิงกันตรงไหนวะเนี่ย เอ้า แล้วเมื่อกี้นี้ใครแม่งเดินไปทางซ้าย ใช่วะ ไอตัวที่นอนอยู่ ไอตัวที่นั่งอยู่นั้นใช่คนวะ เฮ้ย มึงแอบเหรอ มึงแอบเหรอ ยิง ยิง จะหมด กระสุนแม่งหมดเนี่ยกระสุน M4A1 แม่งหายแล้ว โอ้เหลือไม่กี่นัดเอง พวกแม่งหมดยังวะ เอาไปหนึ่งดอก นั่นแม่งนั่งอยู่ตรงนั้น มันตายหรือยังวะ มึงไม่ตาย มึงแกล้งตายเหรอ แกล้งตายอีกแล้ว มึงชอบใช้เหลือเกินแผนนี้ เอ้ย โห ตกใจ ตกใจอดัม เฮ้ย จะถึงแล้ว อือหือ อุ้ย ยิงทีหน้าสั่นเลย กลับไป ไม่งั้นเราจะคิว
Shit. Got a hostage situation.
หายแล้วมันมีตัวประกันด้วย
All right, calm down and let him go.
ใจเย็นไว้ ปล่อยเข้าไป อย่ามาใกล้กว่านี้ด้วย
Hurry up, Walker.
เดี๋ยวเข้าวอลเกอร์ โอ้แม่งให้กูตัดสินใจอีก ให้ตัดสินใจอ่ะ ได้ยิงเลย ยิง ยิง ทำไมมัน slow อย่างงี้วะ ยิงเลย โอ้โห slow ใหญ่เลย โอเค เรียบร้อยครับ เฮ้ย นี่ชื่ออะไร
You're gonna have to talk fast, boss. He's fading.
ใจเย็นไว้
We're here to help. Just stay with me, all right?
เรามานี่เพื่อช่วย อยู่กับเราก่อน โอเคไหม
Forget me.
ลืมกูซะ
Took McPherson.
แม็กเพอร์สัน แม็ก
You gotta find him.
มันเอาแม็กเพอร์สัน ไป
We will, but I need you to tell me where they took him.
เดี๋ยว ต้องบอกกูก่อนว่าเขาพาเขาไปไหน
They took him.
มันพาเขาไปที่เนส เอาเนสไหนวะ เนสกาแฟ
Nest, all right, good. And what about Conrad?
เนสไหนวะ
Is he still alive?
แล้วคอนลาดล่ะ คอนลาดยังมีชีวิตอยู่ไหม อ้าว ตายห่าเลย
God damn it.
คอนลาดมีอยู่ ไหมไม่รู้
Lugo, mark the bodies on tack.
แต่กูตายแล้ว ลูโก้
Adams, check outside for tracks.
อดัมไปเช็คข้างนอก ดิ
I want to know what the hell is going on in this city.
เกิดอะไรขึ้นที่นี่วะเนี่ย วอลเกอร์บอกอยากรู้ครับ อดัมทำอะไร กินอะไรอยู่
Got multiple tracks headed north.
มีรอยเท้าหลายที่เลย
Then we follow him.
มาจากทางเหนือ ฉะนั้นเราจะตามเขาไป วอลเกอร์นี่มุ่งมั่นมากครับ โอเค เราจะตามรอยเท้าไปที่ทางเหนือ ดูซิว่าเราไปแล้วจะเจออะไร